สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ อาจจะไม่สุภาพ แต่นี่คือเท้าที่หลังจากเราทำการขูดนะคะ ขอโทษนะคะ นี่ค่ะ ขอโทษนะคะ อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ความหนาความบางเบาเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้จริงๆ อันนี้ทำเล็บแล้ว ทำเล็บเรียบร้อย แต่คือยังไม่ได้ทา ยังไม่ได้ทาเล็บ คือปล่อยว่างๆแป๊บหนึ่ง เล็บมีปัญหานิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร มันก็เป็นไปได้เนาะ เนี่ยค่ะ ขอโทษนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างที่หนาๆตรงนี้ มุมนี้ มุมนี้ที่หนาๆเนาะ ออกหมดแล้วนี่ หนาๆออกหมดแล้ว แล้วก็ด้านข้างเนาะนี่ ด้านข้าง เนียนแล้ว เนียนแล้ว เพราะว่าเราใช้ขูดเนาะ ขูดแล้วเราก็จะมีอาวุธเราสำหรับตะไบ ไม่ให้มันเป็นเสี้ยนเนาะ ไม่ให้เป็นเสี้ยนเป็นขุย เรียบร้อยแล้วค่ะ วางเท้าเลยค่ะ คุณลูกค้า สบายไหมคะคุณ
สบายมากเลยค่ะ
โอ้ ขอบคุณนะคะ ที่มาให้ดูแล อันนี้ดัก ดักเจอกันตามข้างทางเนาะ แล้วก็มากัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ